นี่มอเตอร์โวโว Benz E สองสองศูนย์นะครับเนี่ย ปัญหาคือ ติดบ้างไม่ติดบ้างรู้สึกหนืดมากหนืดหนืด มอเตอร์หนืด ติดบ้างไม่ติดบ้าง ตัวนี้มอเตอร์น่าจะเสีย นี่มอเตอร์เสียครับตัวนี้มอเตอร์เสีย ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนี่แล้วมั้ย